สำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้จะอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดเดียว หรือการทำปฏิกิริยานะคะ ระหว่างสารสองชนิดขึ้นไป แล้วเกิดเป็นสารใหม่นะคะ ซึ่งนะคะจะมีสมบัติแตกต่างไปจากเดิม และเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ จะทำให้กลับมาเป็นสารเดิมนั้นน่ะยากหรืออาจจะไม่ได้เลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะทำให้เกิดสารใหม่นะคะ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ อย่างเช่นนะ ถ้าในตัวอย่างของครูอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่ออันแรกนะคะ ก็คือจะเป็นการย่างเนื้อเนาะ มีกลิ่นต่างไปจากเดิม สีต่างไปจากเดิมเห็นไหมเนื้อตอนแรกไม่ใช่สีแบบนี้ถูกต้องไหมคะ พอย่างไปใกล้สุกไหมสีเปลี่ยนไปแล้ว กลิ่นนะคะ ก็เปลี่ยนไปนะคะ การมีฟองแก๊สเห็นไหมการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ จากสารเดิมนะ มีสีแตกต่างไปจากสารเดิมนะคะ อันนี้ทั้งภายนอกและภายในเลยเห็นไหมนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงหรือแสงเกิดขึ้นนะคะ สังเกตเวลาเราก่อเตาถ่านนะคะ ก่อไฟนะ จะมีประกายไฟออกมาด้วยนะคะ แล้วก็มีตะกอนเกิดขึ้นนะคะ เมื่อทำปฏิกิริยาปฏิกิริยาเคมีกันนะคะ หรืออาจจะยกตัวอย่างเป็นเช่นการสุกของผลไม้ปลาทอดตะปูเกิดสนิมอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะคะ ก็คือมันมันเปลี่ยนแปลงไปจากรูปลักษณ์เดิม <coughs> สีเดิมไปจาก อ่าอันเดิมได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปกลิ่นสีเนาะแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นสารแรกสารตั้งต้นหรือสารแรกเลยเนี่ยได้ยาก ยกตัวอย่างเช่นการสุกของผลไม้ เมื่อผลไม้ตอนแรกเรามาเราไว้บนต้นใช่ไหมสีเขียวนะคะ เมื่อเราเด็ดมาตอนแก่ๆถูกต้องไหมมาวางทิ้งไว้ในห้องอยู่ดีๆนะคะ ผลไม้ของเราก็สุกเปลี่ยนสีไปจากเดิม และการที่จะทำให้ผลไม้สุกนั้นน่ะกลับไปเป็นผลไม้ดิบอีกเนี่ยได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารเนาะนะสำหรับนะคะการทำใบงานเนาะการทำใบงานอันนี้นะคะคำสั่งนะคะคำชี้แจงเขาเขาบอกว่าให้เรานะคะเขียนการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารนะคะที่สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารพร้อมทั้งวาดภาพนะคะให้สวยงาม การเปลี่ยนแปลงของสารถ้าเกิดเป็นทางเคมี การเปลี่ยนแปลงของสารทางเคมีเราบอกแล้วเขายกตัวอย่างมาว่าเป็นการเกิดฟองแก๊สอันแรกนะคะ หนูก็วาดรูปนะคะ เป็นถ้วยก็ได้บีเกอร์ก็ได้นะคะ เนี่ยเป็นบีกเกอร์เหลี่ยมๆเป็นแก้วนะคะมีจะงอยปาดนิดนึงนะคะถ้าหนูก็วาดตัวสารแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีฟองแก๊สลอยขึ้นด้านบนก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นฟองๆแบบนี้ก็ได้นะคะ วาดรูประบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วการเกิดนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ มีอะไรอีก ไหนหนูลองคิดสิว่ามีอะไรอีก นอกจากการ มีฟองแก๊สแล้ว สมมติฐานของเราเราต้องคิดเลยว่า สมมติฐานคืออะไรอ่ะครูย้อนให้ก่อนเนาะสมมติฐานของเราคืออะไร สมมติฐานของเราก็คือการคาดคะเนคำตอบของมันของของเอ่อของ สิ่งที่เราต้องการที่ศึกษาล่วงหน้า สมมติฐานของครูครูคิดไว้ว่า เรารู้ความหมายของมันและคือหนึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นถูกต้องไหม เกิดสารใหม่ขึ้นแล้ว แล้วสารใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นอ่ะมันอาจจะกลับไปเป็นสารเดิมได้ หรืออาจจะกลับไปเป็นสารเดิมไม่ได้ สมมุติฐานของครูครูก็ต้องคิดคาดคะเนไปถึงเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราก่อนอันดับแรก เราจะต้องคิดว่าอะไร อ่า อันดับแรกอุปกรณ์เครื่องมือทำการเกษตรของเรา การเกิดสนิม การเกิดสนิม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีปะ สนิมนี้เป็นไง จากเหล็กสีขาวๆใช่ไหมอยู่ดีๆกลายเป็นสีน้ำตาล สีแดงอิฐแสดงว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหม เปลี่ยนแปลงของสารไหมคะ เปลี่ยนนะ หนูก็ยกตัวอย่างมาเลยว่าเป็นการเกิดสนิม นะคะ แบบนี้ เนาะนะคะอ่ะให้หนูยกตัวอย่างมานะคะ มีการเกิดสนิมแล้วมีอะไรอีก มีการเพิ่มหรือลดลงของอุณหภูมิได้ไหม อ่ะมีกลิ่นต่างจากเดิมได้ไหม มีสีต่างจากเดิมได้ไหม เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงนี่ถูกต้องไหม อ่ามีแสงและเสียงเกิดขึ้นได้ไหม มีตะกอนมีตะกอนเกิดขึ้นได้ไหม อ่านะคะ หนูก็ลองยกตัวอย่างวาดภาพมาเนาะนะคะ การจุดพลุ อ่า เราจะทำให้พลุที่จุดลอยขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย กลับมาเป็นสารเดิมได้ไหม อ่า ถ้ากลับมาเป็นสารเดิมไม่ได้ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม จากพลุที่เป็นแท่งๆ ถูกต้องไหม หรือเป็นก้อนกลมๆ เมื่อเราจุดให้เกิดไฟติดไฟปุ๊บ พลุมันก็ลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้า เปลี่ยนแปลงไหม อ่านะคะ หนูก็ลองเขียนมานะคะ หนูก็วาดรูปนะคะ แล้วก็เขียนมาเนาะแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับใบงานนี้ อ่าส่วนนะคะสำหรับใบงานนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะ คือให้เราดูนะคะก็อันนี้นะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือเปล่าเนาะให้เรานะคะระบายสีวงกลมนะคะ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ ก็คืออันแรกนะคะ ต้มน้ำ ต้มน้ำให้เกิดความร้อนน้ำมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม น้ำยังเป็นน้ำเหมือนเดิมไหม ถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หนูก็ระบายสีนะคะ วงกลมไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ข้อสอง เค้ก เค้กมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหม กว่าจะมาเป็นเค้กได้ มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เรามองถึงภาพรวมเนาะ เราไม่ได้มองแยกย่อยนะคะ มองถึงภาพรวมหมายถึงว่า อ่ะการที่จะทำเค้กเนาะ มีแป้ง มีไข่ มีผงฟู ถูกต้องไหมนะคะ เอ่อ อาจจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเราไม่รู้เนาะ อ่ะ มาผสมรวมกัน เอาไปอบให้เกิดความร้อนปุ๊บ กลายเป็นเนื้อของเค้ก มีวิปครีม วิปครีมก็อาจจะทำมาจากเนยนะคะ เนยน้ำตาลตีให้เข้ากัน หรือว่าจะเป็นนมอย่างเงี้ย ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาเป็นครีม แล้วเค้กมันกลับไปเป็นแป้งเป็นส่วนผสม เหมือนเดิมก่อนก่อนเริ่มแรกได้ไหม ถ้า ไม่ได้แสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีถูกต้องไหม หนูก็ระบายสีนะคะ วงกลมนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ แล้วก็อีกสองข้อนะ จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหล็กเนาะคะ เกิดสนิมตรงนี้นะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือการจุดประทัดนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลกินเจแล้วเนาะ มันก็จะมีพวกประทัดอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อันนี้รูปภาพการจุดประทัดนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมนะคะ ให้หนูระบายสีวงกลมมานะคะ